เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับพื้นที่กว้าง บรรยากาศดีหลังนี้ขายเพียง 2,800,000 บาทเท่านั้นเองบ้าน2ชั้นนะครับ บ้านก็เนี่ยแหละครับด้านล่างก็ทำเป็นชั้น2ได้ตอนนี้ปล่อยเป็นพื้นที่ว่างแล้วก็มีห้อง ปูพื้นเทพื้นให้เรียบร้อยสามารถกั้นเป็น2ชั้นได้นะครับ พื้นที่กว้างมาก1ไร่กับอีก81ตารางวาบรรยากาศดีวิวภูเขาโปร่งโล่งสบาย บ้าน ขนาด140ตารางเมตรนะครับมี3ห้องนอน2ห้องน้ำครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันแถมแอร์3เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่น2เครื่องพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ห้องโถงห้องครัวกว้างมาก กว้าง5เมตรยาว10เมตรเลยนะครับ สามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีก เอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศบ้านไร่บ้านสวนก็เหมาะหลังใหญ่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆหลังใหญ่ๆราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย วิวภูเขาบรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี อยู่เพชรบุรีนะครับอยู่ในโครงการ เดอะเนเจอร์เพชรบูรณ์ อยู่เพชรบูรณ์นะครับขออภัยนะครับ หลังนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ใช่เพชรบุรีครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ